คุณไต่คะ
ครับ
ด้วยความที่คุณไต่มี
Hard talk
passion กับฟุตซอลมากและเข้าไปอยู่ในวงการฟุตซอลมาเยอะมาก
อ่า
อืม
อ่า
ทีมตอนนี้ก็หลายทีมแล้ว
อ่า
มีคนคอรหาคุณไต่ค่ะ
อืม
ค่ะ
บอกว่าคุณไต่เนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์ในวงการฟุตซอล
เออคุณจะมีตังค์แบบโอ้โหเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านแต่คุณไม่เคยทำตรงเนี้ยคุณไม่รู้หรอกว่าความ feeling ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ความสุขตรงนี้อ่
อ่า
มันเป็นยังไง
า
อืม
นี่ไงเนี่ยเราไปกินซีนน่ะ
ก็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 มันมันมันว่างอยู่เราก็ช่วยเขาทำ
อ๋อ
เออตรงไหนเออเขาว่างอยู่
เนี่ยคนอื่นเขาจะมองว่าเนี่ย มา
อ๋อคือต้อง
ปาดเขา
เออเราคงทำได้อย่างเดียวคือทำให้เห็นมันพัฒนาขึ้นจริงไหม
อืมมาเฟียฟุตซอลหรือเปล่าเจ้าพ่อฟุตซอลหรือเปล่า
นี่
เออ
เข้ามาตรงนี้เพราะอยากจะมีอิทธิพลในวงการฟุตซอลหรือเปล่าโต๊ะเล็กเช็คอินอินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอ
เย้
ลวันนี้บรรยากาศสดชื่นสดใสมากคุณเคทีขา
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเตะฟุตซอลกันตรงนี้
เฮ้ยเล็กไป
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
เออเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็พามาเช็คอินกันที่เลิศนิมิตฮอตเฮาส์นะคะหรือว่าเลิศนิมิตบ้านเลี้ยงหมานะจ๊ะที่ปราณบุรีมักกะไล
อ่า เออ
ตอนนี้ความคิดใครเนี่ยโอ้
ตรงนี้แหละเออ
เออบุกมาถึงนี่กันได้เว้ย
เออ
โปรดิวเซอร์
สุดๆ
วันนี้เรามีของรางวัลแจกด้วยพี่ก้าน
ใช่แล้วนะคะมีสองรางวัลด้วยกันนะคะก็กติกาง่ายๆเหมือนเดิมเลยเพียงแค่ไลค์และแชร์คลิปนี้อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะจ๊ะไปลุ้นเอา
จ้า อ่ะตามนั้นนะ
อ่ะ
ได้
เตรียมเปิด
อ่ะเปิดตัวบอสของเราเลยบอสใหญ่
ได้ครับ
<laughs> วัวไม่ต้องแล้วแต่
ไม่พอเหรอ
บอสใหญ่แห่งเลิศนิมิตฮอสเฮาส์และไอมาเน่ของเรานั่นเองบอสไตทักษิณจิตติวา
ต้องใหญ่กว่านี้เหรอ
สวัสดีครับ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 
นิชสวัสดีจ้าบอสไตจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ้าวเปิดใจนะบอสนะ
ได้ครับถามได้เลยถามได้เลย
บางคำถามถ้ามันแรงมันลึกไป
อ่า
โปรดิวเซอร์มันสั่งให้เจ๊ถามนะ
อ่าโอเคมีปัญหาอะไรปุ๊บคุยกับเจ๊เองเออ
โอ้
เออแล้วถ้าทัวร์ลงมา
ยตายแล้วกู
เออ
ปุ๊บก็ไปลงที่เพจเจ๊เออ
มาดูเจ๊เออ
อ่ะไม่เป็นไรเพื่อบอสไต่เจ๊รับไว้เอง
ค่ะ ครับ
มาอยู่ตรงนี้เป็นต้องบอกเป็นอาณาจักรนะบอสบอสไต่เป็นอาณาจักรของเลิศนิมิตฮอสเฮาส์มันเป็นไปเป็นมายังไงนะที่นี่
ครับครับ ก็ที่มาของที่นี่นะครับ
ครับ
จ้ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากม้าอยู่ไม่กี่ตัวหรอกมันก็มีลูกน้องเขาเอาม้ามาทิ้งไว้ให้เราตัวหนึ่ง
ลูกน้องก็คือ
ลูกน้องลูกน้องตอนนั้นทำเอ่อเราเรามีธุรกิจหลายอย่าง
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นเอาว่าเป็นผู้รับเหมาคนหนึ่งแล้วกันก็เป็น
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ลูกน้องเราคนหนึ่งก็มีม้าเขาเลี้ยงไว้นานละตัวหนึ่งม้าไทยม้าแกบธรรมดาเขาก็เอามาฝากเราไว้อย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แบบที่มันเหลือเออ
อืมอืม อ๋ อ อ่า
อ่า
ก็มาอยู่กันทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆ
อ่า
ก็เอาเอาเข้ามาเออจากนั้นก็หนึ่งตัวปุ๊บเขาก็เริ่มแบบว่า
อืม
เรียกพวกเรียกพวก
เฮ้ยบอสมันมี ที่นู่นที่นี่ไปดูโคราชไหมอะไรอย่างเงี้
<laughs> มันเลี้ยงพวกได้
เออ
ยมันก็เริ่มมาจากหนึ่งเป็นห้าเป็น
เออ
อ่า
เจ็ดไปเชียงใหม่กันไหมลงมาอีก
เออ
อ่า
สิบ
ค่ะ
กลายเป็นว่าเรื่อยๆคือตอนแรกมาบอกเลยว่าเป็นม้าเขาเรียกว่าม้า rescue นะครับเป็น
ค่ะ
มาเลสคิว
ม้าที่ คือม้าที่เวลาพวกม้าแข่งเวลาเขาเจ็บ
อ่า
หรือว่าเขาใช้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่า
เหมือนกับว่าเอาง่ายๆแบบหมดประโยชน์อะนะ
อ๋
อ่า
เขาก็จะแบบ
อ
ไม่ค่อยดูดูแลเรา
ก็จะ
อ๋อ
ไปเห็น
ปล่อยปละละเลย
ใช่พอเราเห็นปุ๊บเราก็เหมือนกับสงสารนะเออก็
สาร
อืม
เอาเอาเอาเข้ามาหน่อยอ้าวเอาเข้ามามามันมีที่อยู่ก็ปล่อยปล่อย
ก็
อ่ะปล่อย
มันไป
บอสไต
ปล่อยวิ่งกินหญ้าไป
ใจดีไง
ใช่ใช่เรา
เออ
ใจดีปั๊บก็ม้างอกไงทีนี้
เรา นั่นไงเราคิดว่าเลี้ยงมาถึงปุ๊บเหมือนหมาเหมือนวัวไง
อ่
อ่า
เออ
า
อ่า
ง่ายๆสบายสบายไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ยโอ้โหโคตรยากเลยปัญหาเยอะก็เลยแบบเริ่มศึกษานู่นนี่
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
นั่นแล้วก็เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่าอ่า
จนกระทั่งว่ามีการนำเข้าม้ามีการเพาะพันธุ์ม้าจากต่างประเทศมีครูฝึกมาจากเยอรมันมาจากยุโรปมาจากอิตาลีต่างๆเนี่ยเข้ามาที่จะพัฒนาขึ้นมาตอนนี้
อ๋อ จ้ะ มาดูแลเลิศนิมิตแบบเต็มตัวเลย
ใช่
กี่ตัวแล้วบอสตรงนี้
ห้าสิบมั้ง
เขาใช้คำว่ามั้งนะ
มันเลี้ยงพวกมั้ง
ใช่
มั้ง
ด้วยแสดง
เขา
มั้ง
ว่าเยอะ
ใช้คำว่ามั้งแต่ว่าเผลอๆ
นะมั้งนะ
ไม่ชัวร์
เกิน
เกิน
เออเออบอสแล้วตอนนี้ที่ตรงนี้ทั้งหมด
อ่า
ครับ
ประมาณอาณาจักรตรงนี้ประมาณ
ก็ เราเริ่มจากแค่สิบกว่าไร่เองแล้วก็แบบก็ไปเก็บไปนู่นเก็บนี่คนก็มานู่นตอนนี้น่าจะเกือบสองร้อยณจุดนี้นะเราก็ห่างไปสักสองร้อยเมตรก็มีอีกร้อยกว่า
อืม อ่าอ่า ร้อยห้าสิบ
อ่า
มีขยับตรงนี้อีกวันห้าสิบมันเป็นก็เป็นเป็นอำเภอเดียวตรงนี้ก่อนอำเภอเดียวอยู่ประมาณ
อ่า
เขาเออซื้อทั้งอำเภอ
ขนาดเนี้ย เออคือทางอำเภอ ต่อให้มันติด
นอกจากม้างอกแล้วเนี่ยที่ดินงอกด้วย
เออที่ดินงอก
งอกกันไปเรื่อยงอกกันไปเรื่อย
ค่ะ นอกเหนือจากการเลี้ยงม้า
อืม
อืม
ธุรกิจของเลิศนิมิตนี่มันมีอะไรบ้างคะ
ถ้าในวงการวงการของม้านี่เราเราก็มี
ค่ะ
support อยู่หลาย section นะครับ
อืม
อ่า
อย่างตอนนี้ถ้าเป็นที่เป็นที่นี่เลยเนี่ย
จ้ะ
ที่นี่
เป็นโรงเรียนสอนขี่ม้า
โอ
อ่าหนึ่งแล้ว
ส่ง้แข่งอะไรต่างๆ
ส่งแข่ง
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราก็จะมีพวกมีอีกอีกส่วนหนึ่งที่เป็นคนละชื่อแต่มันอยู่ในในอันเดียวกันก็จะมีขายของอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับม้าทั้งหมดนี่เราพูดถึงม้านะอย่างเดียวใช่ไหม
ในเครือ อ่า จ้ะ
อ่าออลลี่ม้า
มาเดี๋ยวผู้ซอเดี๋ยวก่อน
อ่าก็มีม้าอย่างเดียวอ่าอ่าแล้วก็
เดี๋ยวก่อนฮึบฮึบมาก่อน
เออซื้อซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนซื้อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอ่อมีพวกขายของด้วยแล้วก็มีการแบบเอ่อส่งส่งพวกช่างเกือกส่งหมอไปอบรมกลับ
เออ ค่ะ
อ๋อ
มา
ส่งหมอไปต่างประเทศไปเรียนรู้
อ่า ใช่
นักฟุตซอลก็ส่งไปนะ
ใช่ครับ
อืม
อุ้ยฮึบก่อนฮึบก่อนฮึบก่อนฮึบ
ก็ส่งไปเห็นไหมอ่ะได้แล้วเนี่ยมาเปิดประเด็นอีกแล้วเปิดประเด็นอีกแล้ว
เอ้ย
ไม่ได้เลยเนี่ยพอพอเนี่ยพอคุยเรื่องฟุตซอลปั๊บม้าร้อง
เออ เนี่ยมาร้องฮือเลยมาร้องฮือเลย
หมาบอกเบาหน่อยเพื่อ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทั้งอย่างที่บอกฟุตซอลไหน
อ่ะ
อืม
จะม้า
อ่ะ
ครับ
หลังๆมีเซปักมีเทคบอลมีอะไรเต็มไปหมดเลยเยอะไปหมดเลยไลฟ์สไตล์ของบอสไตเป็นแนวไหนอะทำไมมันกว้างจังเลยอะ
ได้ไปหมดเลย คือเราบอกว่าจริงๆเราเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่เนาะ
ค่ะ
แล้วแล้ว
อ๋ออ้าวไม่ชอบอยู่ที่อ่ะเราเดินไปเรื่อย
ต้องเดินไปเรื่อยๆ
เดินเลย
คือคือเขาเรียกเขาเรียกว่าเออถ้าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยคือคนจะคุยกันตลอดเวลาว่าเออทำทำไมวะนู่นนี่นั่น
อ่ะ
อืมอืม
คือก่อนที่เราจะเริ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีมีเหตุผลก่อน
อ่า
อ่าสมมุติถ้าเราจะเข้ามาจริงๆปุ๊บเนี่ยถ้าเราทำปุ๊บเราทำจริง
อ๋อคือถ้าไม่ทำ
อ่า
อ่าถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลย
คือไม่ทำนะแต่ถ้าจะทำเนี่ย
ไม่เอาเลย
แต่ทำก็คือ
จะมาแบบทีนี้ว่างๆมา
ไม่เอา
ไม่
มานิดหน่อยไม่เอาคือต้องลึกเลยแล้วจริง
อ่าไม่เอา ก็ต้องต้องให้สุดให้จริง
อ๋อ
อ่าก็คือทำให้ดี
อืมอืมอืม
อ่าทุกคนทุกฝ่ายต้องได้ทุกฝ่ายต้องมีระดับขึ้นไปเรื่อยๆต้อง
อ่าต้องวินวิน
win-win ต้อง win-win
อืมยกระดับกันไปทั้งทั้งหมด
ยกระดับกันไปทั้งหมดอย่างเงี้ยนั่นนั่นคือสิ่งที่ที่เราทำมาตลอดอ่ากับม้าก็เป็นจากที่อื่นเราก็เราก็เป็นมา
จ้ะ อ่า อันนี้คือเป็นเป็นคติประจำใจบอสไตเลยนะ
ครับถูกต้องครับ
บรรดาน้องม้าหนูอยาก
เออ
อ่า
รู้ว่าใครเป็น star ในนี้เป็นพระเอก
อ่า
อ่า
ของ
ซุปตาซุปตา
ของที่นี่
โอ้พูดยากนะเพราะว่าที่นี่ซุปตาหลายตัวมาจาก
อืม อ่า
เฮ้ย
เยอรมันมาจากอเมริกาหลายตัว
โหเป็น
เออ
นำเข้าด้วย import ด้วย
ใช่ import ด้วยจริง
ทางให้บอสเลือกสักตัวที่แบบอยากจะให้แบบคนเห็น
อ่าถ้าถ้า อ่าถ้าตัวหนึ่งจริงๆของเราเนี่ยก็จะมีเจ้าเจ้าบอสซี่เจ้าแบทแมนเขาบอกตัวนี้มันมันเขาเรียกอะไรมันมาตั้งแต่อายุขวบกว่าเป็น
อ่า โอ้
ค่ะ
ม้านำเข้า
โหตั้งแต่เด็กจิ๋วเลย
ใช่เป็นเป็นม้านำเข้าชุดแรกที่ที่ที่ผมลองเข้ามาตอนนั้นมาสามตัว
จ้ะ
แล้วก็เป็นเอ่อฮานาโวเลียนแล้วพ่อแม่มันมาจากเยอรมันแต่เขาบินไปไปที่อเมริกา
อืม อ๋อ
อ่าน้ำเชื้อไปที่อเมริกาแล้วก็ไปคลอด
ตายแล้ว
โหเฮ้ย
แล้วไปคลอดที่อเมริกา
ได้สัญชาติที่ไหนวะน่ะ
ทำไมทำไมเป็นม้าเป็นม้าที่แบบหลากหลายขนาดนี้
คือม้าเป็นม้าทั่วโลกมากไง คือทุกอย่างเนี่ยตระกูลจริงๆอยู่อยู่อยู่เยอรมัน
อ่า
นะ
ค่ะ
แต่มันไปไปคลอดที่อเมริกาแล้วจากแล้วไม่แล้วก็ขวบกว่าแล้วจากอเมริกาเนี่ย
ไปคลอดที่อเมริกาแล้วโตที่นั่น อ๋อเป็นทารก
บิน
ไทยที่
ที่นั่น
อ่าขวบกว่าแล้วก็บินแล้วก็บินมาอยู่ไทยกับ
ไทย
มาโตที่ไทย
เรามาอยู่ที่ไทยกับเราเป็นครั้งแรกที่พาม้าชุดนี้ขึ้นมา
อ่า
สายเลือดมันดีอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้อยู่กับเรามา เจ็ดแปด ปีละ
น้องแบทแมน
ครับน้องแบทแมนอ่า
อ่าไปเดี๋ยว
อยู่อยู่แถวนี้ไหมคะ
อยู่อยู่แถวนี้ครับอยู่แถวนี้ต้อง
อ่าเดี๋ยวให้บอส
อ่าเดี๋ยวไปดู
พาไปดูเดี๋ยว
บอสไต่พา
เดี๋ยวไป
พาไปดูเ
ไปดูหน่อย
ดู
ดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
แบทแมนแบท อ่า
ไม่รับคืน เออไหนวะ
เออ <laughs> บอสบอกเออวาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยสุดแล้วนะ
ไม่
ไม่มี
ไม่มีเว้ยต้องต้องถามเขาอ่ะอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้นี่คัดได้นะไม่รู้จริงเว้ย
ไม่มี เออ หนูเลือกไว้แล้ว
เหรอเอาไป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 
เนี่ยตัวนี้นี่คือคุณไต่บอกว่าไม่มีใครเอานะ
โอ้โห
ไม่มีใครทนแอนดี้ไหว
ยิ่งใหญ่สุดในคอกแล้วตัวนี้
เป็นตัวที่
<laughs> เออ
แอนดี้
คุณไต่บอกว่าเพื่อนผ่านมาหลายมือ
แอนดี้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 
ภาพอะไรมือ พวกเพื่อนๆเขาโยนมาเรื่อยๆ
โอ
เพื่อนที่ส่งต่อ้กันมาสามทอด
มาสามทอดแล้วส่งต่อกันมา
นี่นี่น่ารักนะน่ารักนะ
อืม
เอาตรงไหนไปดื้อคะบอส
แล้วตัวแน่นปักเลยอ่ะ
เนี่ยใหญ่สุดแล้วพุง
ใหญ่ที่สุดเลยก็
<laughs> ใหญ่สุดในข้อแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะบอส
อืม
ค่ะ
โลโก้เนี่ยมันติดตรงอกเสื้อนี
นี่
แน่นอนแน่นอ่น
จุดเริ่มต้นของการที่บอสมาทำแบรนด์ไอมาเน่
ครับ
มันคืออะไรคะ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือ ก็คล้ายๆกันเลย
คนเอาเสื้อมาฝาก
ก็คือ เอ่อคนเอาเสื้อมาฝากเลี้ยงไว้เอ้ย <laughs> เสื้อมันงอกออกมา
อ๋อเสื้องอก ไอ้ก้าน
ฮะ
นี่บอสเออไป
อ๋อ
คือ
ปูอย่างงี้ให้บอสได้บอสก็เคิร์มดูสิ
เออก็เป็นลูกน้องนั่นแหละก็คือเข้ามาคุยกันเรื่องของการทำแบรนด์เสื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็เหมือนกับอยากจะทำเล็กๆสนุกสนุกกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันเลย story เดียวกัน
<chuckles> เหมือนเลี้ยงม้าตัวเล็กๆกินหญ้าอยู่ <chuckles>
เล็กๆตัวสองตัว อ่าเหมือนกันเลยแบรนด์เสื้อเอ้ยทำสนุกสนุกนิดๆหน่อยๆ
ชอบ เออชอบคำนี้ทำทำเล็กๆ
อืม
ทำเล็ก
สนุกสนุก
เล็กๆสนุกหน่อยๆ
พอทำจริงจังปั๊บโครงสร้างของไอมาเน่ตอนนี้
ครับ
มีอะไรบ้างมีกี่ section มีอะไรยังไงบ้างบอสพอจะแจงให้เราฟังได้ไหม
โอ้ โครงสร้างอามาเน่หลักๆเนี่ยก็คือเป็นเป็นทางฟุตซอลนะครับ
อ่
ๆค่ะ
หลักๆเนี่ยตอนนี้เรากำลังมีมีเข้าตะกร้อ
า อืม
นะครับมีคราฟบอล
อืม
มีมอเตอร์ไซค์
อืม
มีรถแข่ง
อืม
<laughs>
เอ่อ
โอ้โฮ
มีอะไรกันเดี๋ยวขอคิดก่อนมีมวย
โอ้โฮ
มีมวยอ่ามีมวย
แป๊บนึงนะ อันนี้ทีมงานต้องสะกิดบอสแล้วนะว่าบอสขาด
เออ บอลเริ่มจำ
มี
มวยนะ
ไม่ได้แล้ว
อะไรบ้าง
ขาดอันนั้นขาดอันนี้นะตอนนี้บอสเริ่มเริ่มงงเหมือนกันนะเยอะจัง
มีอะไรอีก จำไม่ได้จำไม่ได้งงงง ก็จริงๆมันเริ่มจากตรงนี้แหละพอพอเหมือนกับเด็กเขาเข้ามาขอ
ค่ะ
อ๋อคือบอสเริ่มจากเสื้อกีฬา
คนนู้นเข้ามาขออะไรอย่างเงี้ย ใช่
อา
แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะไปผูกกับกีฬาประเภทนั้นประเภทนี้
ใช่ใช่ ใช่คือจริงๆเขามาถึงปุ๊บจะทำเสื้อพิมพ์ลายทำคอลเลกชันออกมาแบบขายกันแบบสนุกสนุกอ่ะเด็กอยากจะลองพวกลูกน้อง
อืม อา
อ่า
อยากจะลองอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
คือเราไปเห็นปุ๊บแบบมันทำอย่างนี้ไม่ได้มันทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องแบบนี้เฮ้ยมันต้องแบบนี้ต้องธุรกิจมันต้องเป็นแบบนี้
อืมนี่ เออ
อ่า
นะแบบนี้ สุดท้ายมาก็กลายว่าเหยียบเข้ามาเต็มตัวเลย พอเหยียบเข้ามาตัวอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
อ่า
เอาเสียหน่อยอะ
ก็เอาซะหน่อยวะเออแล้วพอ
ไม่หน่อยนะเท่าที่เห็นไม่หน่อยแล้วตอนนี้เจ็ดแปดอย่างเลย
<chuckles> เออ
เออ
เติบโตมโหฬารเลยอะ
เออ
อ่า
โอ้โฮ ตายแล้ว ทำมาหลายอย่าง หลัก ๆ ของ ไอมาเน่ เลยคือฟุตซอล
ครับ ครับ
อืม
อา
ถูกครับ
มายังไงบ้างคะ เริ่มเข้าวงการฟุตซอลได้ยังไง?
ตอนเริ่มแรกมันก็เป็นการตลาดเล็กๆกันนะครับว่าเออเราจะจับจุดตรงไหน
อืม
อา
การทำแบรนด์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องมันต้องโฟกัสเข้าไปในจุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะ อา
อืม
อ่าก็มีคนมาคุยมีคนมาเสนอก็เรื่องของทางฟุตซอลก็บอกเลยครั้งแรกไปดูที่แฟชั่นไอแลนด์
ค่ะ อา ๆ ตอนสมัยแข่ง
อ่า
อืม
อ่า F F เอฟ
แฟชั่น
เอ ครับแล้วก็มีคนมาสะกิดว่าเออเนี่ยมีทีมเขาสนใจอยากจะขาย
อ
อ๋อคือเขาต้องการให้มีหา
อ่านู่นนี่นั่นราคาไม่แพง
หาคนมาเทคโอเวอร์
อ่ามาเทคโอเวอร์ซึ่งจริงๆอ่ะเราเราก็คิดอย่างนั้นแหละครับเราก็คือเราไปทำแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งนะ
อา
อ่า
เป็นแบรนด์เป็นอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเอ่อก็เลยก็เลยเข้าไปคุยแรกๆก็คิดว่าจะไม่หรอกพอเสร็จกลายเป็นว่าเราไปดูที่ธรรมศาสตร์นั่นแหละ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็อย่างว่าเด็กทงเด็กทุนนู่นนี่นั่นมาถ้าไม่มีก็ไม่มีทุนอย่าง
ตอนแรกอะเนาะ อ๋อเห็น
อ่
อา
งู้นอย่างนี้อย่างนั้น
า
เออมันก็เลย
นี่ทุนงอกนะอันนี้
เออ
มันก็เลยทุนกลายเป็นทุ
ทุนงอก
<chuckles>
นงอกไปเรื่อยๆ
เออ เนี่ยเพราะพระไง
และ passion อะบอส passion ในการทำฟุตซอลมันมันเป็นยังไงบ้างอาการมันเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
อืม คือต้องบอกก่อนฟุตซอลมันมันเป็นกีฬาที่สนุกเนาะผลพลอยได้ของเราคือเวลาเราไปดูแมตช์เราไปดูเกมเนี่ยคือเราก็ไปดูเกมจริงๆคือ
จ้ะ อ่า
อา
มีแพ้มีชนะมีผิดหวังมีอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมามีแบบโอ้โหดีจงดีใจ
อ่า จ้ะ
มันมันก็ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นกำไรชีวิตละ
อ่าคือครบ
ผมผม
อืมสน
รถเลยตรงนั้น
ถูกต้องถูกต้องผมมองว่าเอาจริงๆคนจะมีตังค์มีอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของของ
ุก
passion ตรงเนี้ย มันมองว่ามันเป็นกำไรชีวิตที่
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ทำอ่ะ
อืม
คุณไม่รู้หรอก
คุณไม่มีทางรู้เลยนะ
คุณไม่มีทางรู้หรอก
อืม
เออ
เออคุณจะมีตังค์แบบโอ้โหเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านแต่คุณไม่เคยทำตรงเนี้ยคุณไม่รู้หรอกว่า ความ feeling ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ความสุขตรงนี้อ่
อา
มันเป็นยังไง
า
เนี่ยแสดงว่าบอสไตอิน
เออ
อืม
เออมันอิน
อินกับ การแข่งขัน
อ่าอ่า
ครับ
อินกับการแบบ
อ่า
ดูน้องๆเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วผลการแข่งขันเอยหรือว่าการแข่งขันรูปเกมรูปแบบการทำ
ถูกผลการแข่งขันเป็นยังไง
อ่า
ใช่
ประตูการป้องกันทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราเป็น passion ไปแล้วตอนนี้
ถูกต้องมันก็เลยดู
อ่า
สนุกมันมันอินไปกับตัวนั้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือคือการคือการพัฒนาต่างๆเนี่ยมันก็นะนิดนึงอ่ามันก็เราก็เข้ามาทำแล้วอย่างที่บอกก็
อ่า
เอานิดหน่อยเอาเอาซะหน่อย
เอาเอาซะหน่อย
เอาเอาซะหน่อย
<laughs> มันเลยกลายเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยเจ๊ไอ้คำว่าเอาซะหน่อยเนี่ย
เอาซะหน่อย
เออ
จนล่าสุด
ทำไม
ครับ
เริ่มมีแบบ
กล้องแคบเลยนะกล้องแคบไอ้ก้านเลยนะ
เอาอีกแล้ว
อืม
เออได้เลยมาจัดมาไหนก็แค่อยู่นู่นมา คุณไต่คะ
ครับ
ด้วยความที่คุณไต่มี
Hard talk
passion กับฟุต
อืม
อ่า
ซอลมากและเข้าไปอยู่ในวงการฟุตซอลมาเยอะมาก
อืม
อ่า
ทีมตอนนี้ก็หลายทีมแล้ว
อ่า
มีคนคอรหาคุณไต่ค่ะ
อืม
ค่ะ
บอกว่าคุณไต่เนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์ในวงการฟุตซอล
เออมีข้าวกินสามมื้อก็ดีแล้ว
โอ้ยแล้วเป็นไง
ทำไมตัดอารมณ์หนูอย่างนี้
ไม่ไอ้แต่ลงไม่เท่าไหร่มักน้อยแท้
เออ โอ
เออ้
ย
โอ้ยบอสผล
มีอะไร
ผล
อุ้ยเจ็บ
เล่นเสียงด้วยมีอะไร
เออ มีอะไร
มีอะไรไอ้มีอะไรให้กิน
แค่ค่าค่ารถออกมายังไม่พอไอ้นู่นนี่เลยจะมีอะไร มีข้าวมีมีแต่เสีย
เออ เออ
เออ
เออ
เอาแต่ประโยคประโยคนี้ชัดเจนมากนะ
พูดตรงๆเลย
อานะ
เออ
คือหลายๆคนนะที่ไม่ได้อยู่เราอ่ะพี่ก้านเราทำรายการโต๊ะเล็กเช็คอินมาเนี่ย
จริง ค่ะ อ่า
สี่ห้าสิบเทปอ่ะ โอ้โหมันคือคนถ้าไม่รักจริงนะเขาไม่มายุ่งตรงนี้ไม่มา
อืม
จริง
ทำหรอกมีแต่เสียเหมือนที่บอสว่าจริง
ใช่มีแต่เสีย
ทีเนี้ยพอมีคนมาพูดถึงบอสไต่แบบเนี้ยค่ะว่าเข้ามาหาประโยชน์ในวงการฟุต
ครับ อ่าฮะ
อ่า
ซอลอย่างเงี้ยส่วนตัวบอสไต่คิดคิดว่ายังไง
ครับ ก็เราเราคงห้ามเขาไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
เราเราก็เราคงทำได้อย่างเดียวคือทำให้เห็นนะครับทำให้เห็นว่าที่เราเข้ามาเนี่ยมันมันพัฒนาขึ้นจริงไหม
นี่
อืม
นะครับเอ่อเราเราเข้ามาต้องพูดก่อนนะว่าเราเข้ามาในส่วนของเอกชน
อืม
จ้ะ
ค่ะ
นะครับเราเราตัวเราไม่ได้เข้ามาในส่วนของเอ่อทางสมาคมทางสมาคมเขาพัฒนาดีอยู่ละอันนั้น
อ่า
อืมเขาก็
อ่า
คือคือมันเป็นที่ที่ทางของเขาละ
มีทิศทางของเขา
ค่ะ
อืม
ทางเราก็เลยเข้ามาในส่วนของของเอกชนที่ที่อยากจะเอ่อช่วย support กับทาง
อืม
สมาคมให้เพิ่มเติมมากขึ้นอย่างหลายๆอย่างตอนนี้เราก็มี
อ่าเพิ่มเติม
ในเรื่องของทำเรื่องของรากหญ้าเรื่องของเด็กเยาวชนอะไรมากขึ้นนะครับ
อ่า
เนี่ย
อืม
นี่ไงเนี่ยเราไปกินซีนน่ะ
ก็ก็
<chuckles>
ก็ก็มันมันมันว่างอยู่เราก็ช่วยเขาทำ
อ๋อ
เออตรงไหนเออเขาว่างอยู่
เนี่ยคนอื่นเขาจะมองว่าเนี่ย มา
อ๋อคือต้อง
ปาดเขา
เออ
อ๋อคือบอกว่าไม่ทำไม่ไม่มีผลประโยชน์แต่ว่ามีซีนเงี้ยเหรอคุณจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่
อืม
คุณจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
พูดพูดหนูพูดเอง
งั้นเดี๋ยวรอบหน้าไปสนามปุ๊บใส่หน้ากากคลุมหัวไปเออใส่ไอ้โม่งไปเลย
เออ
บอสบอสเด่นกว่าเก่าอีกที <laughs> คน
<laughs> โฟกัสหนักเลย
กล้องไม่สวิตช์ไปเนี่ยไอ้ไข่มันใส่โบ้งเนี่ย
<chuckles> เออ
ใส่โม่งเข้าไปนั่งดูเลยอย่างเงี้ยเออ
เออหนักกว่าเดิมอีกทีนี้โปรเจกต์ที่บอสทำแต่ละอย่างในภาคของเอกชนของไอมาเน่เนี่ย
ค่ะ
เล็กๆไม่นะจ๊ะ
ครับ
จ้ะ
ใหญ่ๆถึงจะทำนะจ๊ะล่าสุด
บึ้ม
ไอมาเน่ ไทยแลนด์ฟุตซอล สองพันยี่สิบสาม สเกลใหญ่มาก
อ่า
ตั้งแต่เยาวชนไปจนถึงอุดมศึกษาแล้วไประดับลีก
ครับ อุดมศึกษา ครับ
มีแบบ
จริง
ซุปเปอร์ลีกมีอะไรอย่างนี้เลยบอส
อ่า
ทำไมถึงตัดสินใจทำอะไรใหญ่ขนาดนี้บอส
คือคือฟุตซอลก็เหมือนฟุตบอลนะครับก็คือคือจริงๆมันต้อง
ค่ะ
เอ่อทางเราทำคนเดียวไม่ได้หรอก
อ่า
มันมันมันทุกอย่างขึ้นอยู่กับทุกทุกภาคส่วน
อืม
โดยเฉพาะแฟนคลับ
อ่าแฟน
นะโดยเฉพาะ
อืม
ฟุตซอลแฟนฟุตซอล
ฐานแฟนฟุตซอลขึ้นมาเนี่ยคือ เรามีของดีอยู่ในมือ
อืม
ถ้าเราไม่บอกให้ ประชาชนเขารับรู้หรือคนไทยรับรู้ว่า
อืม
เนี่ยมันเป็นกีฬาที่สนุกนะ
อืม ใช่
มันเป็นกีฬาที่เหมาะกับคนไทยนะเป็นกีฬาที่ตื่นเต้นนะ
ค่ะ อ่า
ถ้าเขาไม่เคยรับรู้เหมือนที่ผมไม่เคยรับรู้มาก่อน เขาไม่มีทางที่จะเข้ามาดูได้
อ่า
แต่ถ้าเรามีโอกาสเปิดอย่างเงี้ยเข้าไปมากขึ้นเนี่ย
อ่าอ่า
คนก็จะเริ่มเฮ้ยมันสนุกนี่
สร้างแรงกระเพื่อมไป
เฮ้ยมันน่าสนเนี่ยมันก็เป็นเราว่าเราเป็นกระเพื่อมแรกแล้วกันกระเพื่อม
เออ
<laughs>
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย
ช่วยกัน
มันก็ต้องช่วยกันหลายๆ
ช่วยเขา
อ่
ฝ่าย
อืม
ามาช่วยกันกระเพื่อมไปหน่อย
ผู้ใหญ่หลายๆคนก็ต้องมาช่วยกัน
อ่า
ครับ
แล้วบอสนี่นะนอกจากวางรากฐานให้เด็กนะ
จ้ะ
ยังส่งเด็กไทย
อืม
ไปเล่นถึงสเปน
อ่า
เจ้าเม็ดนี่ใครก็จำได้
รู้จักอยู่แล้วโมฮัมเหม็ดอุสมามูซา
ซูเปอร์สตาร์ ใช่นะคะก็บอสอะส่งไปโดยที่ตัวเองอะไม่ได้เอาน้องมาใช้ประโยชน์
อืม
ครับ
ทำไมถึงใจกว้างมาส่งเด็กเราไปเอามาเล่นกับทีมไม่ดีกว่าหรออย่างนี้
อื ม
เล่นกับทีมมันก็ดีแหมอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละอ่าเพียงแต่ว่าเราถ้าเรามองใน
เออ ค่ะ
ภาพใหญ่เนาะไม่เห็น
ค่ะ
จ้ะ
แก่ตัวเนาะเรามองภาพทั้งหมดออกมาเนี่ย
อืม
ก็คือการที่ส่งเม็ดไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปเปิดตลาดให้คนไทยได้
อืม
อืม
คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าเรามีของดีอะ
ค่ะ
แล้วถ้าโลกไม่รับรู้อะ
อ๋ออันนี้ก็สเกลใหญ่ขึ้นไปแล้วนะ
เออ
แต่กี้นี่คือมีมีของดีแล้ว
เหมือนกัน
เออ
คนในประเทศไทยไม่รับรู้นะ
คนไทยไม่รู้อ่ะ
เออ
เออเรามีของดีอ่ะเม็ดของดีอ่ะแล้วโลกไม่รับรู้ล่ะ
อืม
ทำไมอ่ะเราก็ต้องส่งให้โลกเขารับรู้สิ
โอ้
อ่า
เล่นใหญ่
อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ผู้บริหารนะ
จริง
เออพอทำแบบนี้ปุ๊บหลายๆฝ่ายนะอันนี้ก็พูดกันตรงไปตรงมานะเขาก็มองละ
อืม
เฮ้ยทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าจะเป็นขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตหรือเปล่ามาเฟียฟุตซอลหรือเปล่าเจ้าพ่อฟุตซอลหรือเปล่า
เออ นี่
เออ
เข้ามาตรงนี้เพราะอยากจะมีอิทธิพลในวงการฟุตซอลหรือเปล่า
โอ้ใส่เสื้ออามาเน่ห้าทีมหกทีมนู่นนี่
นี้
อ่า
อ่า
นั่นอะไรต่างๆอ่ะก็ก็อย่างที่บอกคืออามาเน่ไม่สนับสนุนก็ได้ครับแต่ก็หาสปอนเซอร์ให้เขาหน่อยสิเออพูดกันอย่างนี้ละกันเออผมก็ไม่อยากสนับสนุนหรอกนะมันแพงไอ้ไอ้
<laughs> เออ
อ๋อ
คำว่าฟุตบอลเป็นลูกเมียน้อยเนี่ยไม่ได้ผมผมเป็นคนพูดนะ
อ่าอ่า
มันเป็นพูดมาก่อนที่ผมจะเข้าวงการฟุตซอลอีก
บอสมองว่าวงการฟุตซอลไทยเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ เออ
โอ้โหถอนใจแล้วว่ะเฮ้ยบอสกูถอนใจแล้วว่ะ
<laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
ไปต่อไม่ถูกเลย
<laughs>